สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังจากทางบ้านทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Deep Drive Talk นะครับกับผมโจอี้ชัยยุทธทาง Techsauce Media นะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยเรื่องของ Deep Tech หรือว่า Deep Technology กันแบบเจาะลึกมากขึ้นหัวข้อของ EP แรกวันนี้เราจะคุยเรื่อง STEM ครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแต่ยังไม่ได้เข้าใจถึงรายละเอียดว่าจริงๆแล้ว STEM มันคืออะไรมันมีอะไรบ้างแล้วอาชีพที่มันเกิดใหม่ของ STEM เนี่ยที่มีความต้องการไปทั่วโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไง Guest Speaker ท่านแรกนะครับที่วันนี้เราได้เชิญมาเป็นแขกรับเชิญของรายการเราครับนั่นก็คือดร.ธรรมนิตย์พิพัฒน์ศรีสวัสดิ์นะครับหรือว่าพี่น็อตจาก Looloo Technology นั่นเองครับสวัสดีครับพี่น็อต
สวัสดีครับโจอี้
ก่อนอื่นให้พี่น็อตได้แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ครับก็พี่น็อตนะครับเป็นหนึ่งใน co-founder ผู้ก่อตั้งบริษัท Looloo Technology ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Deep Technology นะครับสร้างเทคโนโลยีโดยใช้เทคโนโลยี AI นะครับมาแก้ปัญหา ต่างๆนะครับในธุรกิจแขนงต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพี่เองก็ได้มีโอกาสเป็นทำงานที่บริษัท Google ที่ทั้งที่อเมริกาแล้วก็ที่สิงคโปร์เป็นเวลารวมกันมากกว่า10ปีนะครับก่อนที่จะมาเริ่มก่อตั้งบริษัทนี้ครับ
โอ้โห ครับโหนอกจากนี้เนี่ยจริงๆแล้วพี่น็อตเคยเป็นตัวแทนนะครับของประเทศไทยไปแข่งโอลิมปิกด้วยใช่ไหมครับพี่น็อต
โอ้โฮนั่นมันนาน
ต้องเล่าให้ฟังหน่อย อา
นานมามากแล้วครับเป็นใช่ครับตอนสมัยมัธยมเคยไปเป็นตัวแทนไปแข่งฟิสิกส์โอลิมปิกครับที่ประเทศอิตาลี
ครับ นี่โอ้โฮจริงๆแล้วประวัติพี่น็อตเนี่ยที่ผมไปเจอมายาวมากแล้วยังจบปริญญาเอกด้าน AI พร้อมรางวัลนักเรียนดีเด่นจาก UCLA ด้วยคนคนนี้ไม่ธรรมดาวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยเรื่อง STEM ครับเข้าคำถามแรกเลยครับพี่น็อต STEM ย่อมาจากอะไรแล้วก็สามารถแบ่งเป็นอาชีพอะไรได้บ้างครับพี่น็อต
STEM นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นสายงานที่ต้องเรียกว่าฮอตฮิตมากๆเลย
อืม
นะครับ STEM เนี่ยเป็นตัวย่อนะถูกแล้วคือตัวแรก
ครับ
S Science ก็คือวิทยาศาสตร์
อา
T ก็คือ Technology นะครับ E คือ Engineering ก็คือวิศวกรรมศาสตร์นั่นเอง
อืม
แล้วตัวสุดท้ายตัว M ก็คือ Mathematics ก็คือคณิตศาสตร์ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณต่างๆนะครับ
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าตัวเต็มความหมายของ
อืม
STEM เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ อันนี้แหละมันเป็นสาเหตุที่ทำให้มันกำลังเป็นสิ่งที่ฮอตฮิตมากๆในช่วงนี้นะครับ
อืมันเหมือนเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆที่ตอนนี้มันเข้ามามีความสำคัญในเศรษฐกิจเลยทำให้เป็นที่ต้องการใช่ไหมครับพี่น็อต
ใช่ครับ เพราะว่า
อืม
ใน STEM เนี่ยคนทั่วโลกเขามักจะพูดหรือมองมันว่าเป็นอาชีพของวันพรุ่งนี้ นั่นก็คือหมายความว่ามันเป็นกลุ่มอาชีพที่จะผลักดันให้โลกเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก้าวไปสู่อนาคต
ว้าว อา
อันนี้ไม่ได้โม้เกินไปเลย เพราะว่าทุกอย่างที่มันอยู่ใน STEM เนี่ยมันคือการนำเอาเทคโนโลยีล่าสุดของแต่ละแขนงนะครับ
อืม อืม
มาใช้ทำสิ่งใหม่ๆ หรือผสมผสานกันให้มันเกิดผลิตภัณฑ์หรือการบริการใหม่ๆที่เราอาจจะคาดไม่ถึงมาก่อน
อื ม
นะครับ
โอ้โฮครับทีนี้ขออนุญาตเจาะลึกเพิ่มเติมครับพี่น็อตว่าแล้วอาชีพ STEM ที่ว่าเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นชื่ออาชีพที่ทำให้คนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นมันน่าจะมีอาชีพอะไรบ้างครับ
อืม ครับ จริงๆ STEM เนี่ยกลุ่มอาชีพที่อยู่ใน STEM เนี่ยจริงๆมันก็มีมานานแล้วเนาะเราเรียนวิทยาศาสตร์กันก็เรียนมาตั้งแต่เด็กๆแล้วถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอาชีพที่เรารู้จักกันมาเนิ่นนานแล้วเนี่ยก็วิศวกรรมวิศวกรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม ใช่ครับ อืม อา
มันก็มีมานานแล้วนะครับ
ครับ
สร้างบ้านสร้างถนน
อืม
สร้างรถยนต์หรือว่าขุดเจาะน้ำมันนำเอาพลังงานมาใช้
อืม
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่ม
อืม
STEM ที่สำคัญทำวิจัย
โอ้
หาหนทางทำอะไรใหม่ๆยาแก้โรคต่างๆหรือแม้แต่ฝั่งสาธารณสุขคุณหมอพยาบาล
ครับ
นะครับต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีถูกไหมครับ
อืม อื
แล้วก็
อย่างการวิจัยยาวัคซีนที่เราได้ทานกัน Favipiravir พวกเนี้ยคนที่ทำงานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอาชีพ
ใช่
STEM ใช่ไหมครับพี่น็อต
ใช่ถูกต้องเลยครับ
อา
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะรู้จักถึงในแง่ของว่าโอเคเราไปโรงพยาบาลเราเจอคุณหมอเจอพยาบาลถูกไหมครับพวกนี้ก็คือต้องเรียนมาทางสาย
ครับ อืม
STEM เหมือนกันแต่ว่า
อืม
ในช่วงอาจจะเรียกว่า10ปีหรือ20ปีที่ผ่านมาเนี่ย สาย IT เนี่ยก็จะเป็นสายที่ค่อนข้างจะเป็นน้องใหม่ที่เข้ามาในกลุ่ม
อืม อืม
STEM เพราะว่าเรื่องของคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีต่างๆที่มันอยู่รอบตัวเรามันเข้ามาเร็วมาก
อืม ครับ
นะครับ
อืม
แล้วนอกเหนือจากกลุ่ม อาชีพที่ได้พูดถึงไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีอาชีพใหม่ๆที่อยู่ในสาย STEM เหมือนกันที่เราอาจจะยังนึกไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับที่มันยังมีเรียกว่าเพิ่งเกิดมาเมื่ออาจจะช่วง10ปีหรือ5ปีที่ผ่านมา
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Data Science Cryptocurrency ที่ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอยู่ในสาย
อา ครับ
STEM ซึ่ง
ว้าว
ย้อนกลับไป10ปีก่อนนี่คือไม่มีคนรู้จัก ถูกไหมครับ
ใช่ ครับ
หรือว่าอย่างเมื่อกี้ที่โจอี้บอกว่าเรื่องของวัคซีนตอนนี้แน่นอนเรื่องของ
อืม อืม
โควิดเนาะการวิจัยวัคซีนการทำยาออกมาต้านไวรัสต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสาย
อืม
STEM ทั้งนั้นหรือ
โอ้โฮ
ถ้าเกิดว่ามองก้าวมาอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม การหาพลังงานทดแทนพลังงานที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้เนี่ยก็เป็นสาย
อืม อืม
STEM เหมือนกันซึ่ง มันก็มีความตื่นตัวเกิดขึ้นมาในช่วง5ปี10ปีที่ผ่านมามากขึ้น นะครับ
ครับ ทีนี้เราเห็นภาพรวมแล้วว่าอาชีพ STEM ที่พี่น็อตเล่าให้ฟังโอ้โฮมันมีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนประเทศขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นด้านวัคซีนสาธารณสุขการหาพลังงานทดแทนมาใช้เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยน้ำมันก็จะถูกค่อยๆลดหายไปเนื่องจากว่ามีก๊าซเรือนกระจกเกิดขึ้น
อืม
Carbon Footprint ต่างๆเหล่านี้แต่ว่าทำไมครับพี่น็อตในประเทศไทยอย่าง STEM มันถึงไม่ได้รับความนิยมหรือว่าไม่ได้เป็นที่ต้องการในประเทศไทยและถูกพูดถึงมากนักอะครับ
ครับคือก่อนอื่นเลยเนี่ยต้อง มองย้อนกลับไปว่าประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะเราไม่ใช่เป็นประเทศที่อยู่ ที่มีพื้นฐานของการวิจัยและคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆที่แข็งแรงมากเรามักจะเป็นประเทศที่มุ่งเน้นไปที่ อาจจะเรื่องในอดีตเป็นเรื่องของการเกษตร นะอยู่
อ๋อ
ผลิตยังไง
ครับ
หรืออาจจะเป็นการท่องเที่ยวเพราะเรามีธรรมชาติที่สวยงามถูกไหมครับเราก็พยายามจะใช้จุดนั้นเนี่ยเป็นจุดขายที่สำคัญซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรนะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยโอเคมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
อืม ครับ อืม
เราก็จะต้องหาวิธีที่จะ เข้าไปสนับสนุน ตรงสายงานใหม่นี้ให้เกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับ
เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยพี่ได้มีโอกาสเนาะไปลองอ่านดูข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ งบประมาณที่ประเทศแต่ละประเทศเนี่ยเขาใช้ทุ่มลงไปในเรื่องของ
อืม
R&D ก็คือ Research and Development เนาะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆไม่ใช่แค่เอาทำสิ่งเดิมๆนะครับออกมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยประเทศไทย
ครับ อา
ใช้เงินแต่ละปีเนี่ยประมาณแค่ 0.5% ของ GDP ของเราเท่านั้น
โอ้โฮ
นะครับ
ครับน้อยมากเลย
คือสมมุติประเทศเนี่ยเรามี GDP 100 บาทเราใช้แค่50สตางค์ยังไม่ถึงเลย นะครับในการทุ่มลงไปใน R&D ซึ่งเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนาะอย่างเช่นอะไรดีอะอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นพวกนี้คือเขาจะอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
2% 3% อย่างน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเรา อาจจะยังค่อยๆ เบนทรัพยากรมาใส่ตรงจุดนี้แต่ว่าแน่นอนว่าเรายังตามไม่ทันประเทศอื่นๆ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดตามตรงเลยก็คือว่า
ครับ
demand เนี่ยมันมีเราต้องการ บุคลากรที่จะเข้ามาช่วยพัฒนาหาเทคโนโลยีใหม่ๆ innovation ใหม่ๆในสาย
อืม
STEM ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ IT โปรแกรมเนาะหรือว่าเรื่องของอย่างที่บอกไปแล้วสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่การทำการเกษตรให้มันฉลาดขึ้น
อืม ครับ อืม
นะครับได้ผลผลิตมากขึ้นโดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยลงตรงนี้เรามี demand แต่ว่า
เฮ้ยผมเห็นด้วยเลย เออ อืม ครับ
เรา ยังก้าวไปไม่ถึงจุดนั้น
อืมพอพี่น็อตพูดเนี่ยผมเห็นภาพเลยว่าเศรษฐกิจในไทยส่วนใหญ่เนี่ยที่มักจะถูกพูดถึงว่าเป็นเรื่องการเกษตรการส่งออกหรือว่าการท่องเที่ยวเนี่ยพอโดนโควิดเข้ามามันกระทบกันแบบเต็มๆเลยทีนี้คนที่จะทำงาน
ครับ ใช่
STEM เนี่ยก็รู้สึกว่า หนทางหรือช่องทางในประเทศไทยของเราเนี่ยมันน้อยเหลือเกินมันเลยจำเป็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอยากทำงานสายนี้เราต้องออกไปต่างประเทศหรือเปล่าครับพี่น็อตหรือว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไงครับให้ STEM อาชีพนี้เนี่ยแหละ มันถูกพูดถึงและเป็นที่ยอมรับในประเทศไทยอย่างกว้างขวางมากขึ้นครับ
ครับจริงๆในฐานะส่วนตัวที่พี่เนี่ยอยู่ในวงการ STEM เนาะ อย่างบริษัท Looloo Tech เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ Deep Technology โดยเฉพาะเน้นไปทางเรื่อง AI แล้วก็ Machine Learning จากมุมมองผู้ประกอบการในสาย STEM เนี่ยพี่มองว่า ทรัพยากรในประเทศไทยยังขาดแคลนอยู่คือหมายถึงว่าเราจะเดินออกไปหา
อืม
พนักโปรแกรมเมอร์เก่งๆคนหนึ่ง ในตลาดเนี่ย
อืม
ไม่ใช่หาง่าย หายากนะครับเพราะฉะนั้นคือพี่มองว่าจุดเริ่มต้นก่อนเนี่ยก่อนที่
ใช่ครับ จริง
STEM มันจะบูมได้ในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือเราต้องมีพื้นฐานของตลาดแรงงาน STEM ที่มีคุณภาพแล้วก็พร้อมทำงานได้ก่อนเพราะฉะนั้นเพราะว่าคือเรามีไอเดีย
อืม
เราออกไปแล้วเราหาคนมาทำไอเดียนั้นให้มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้เนี่ย
อืม
มันก็ไปต่อได้ยาก ถูกไหมครับอาจจะมีแค่
อืม
เหมือนกับบริษัทแค่กำมือเดียวเท่านั้นแหละที่เขาสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะว่า ทรัพยากรบุคคลที่เก่งๆมันมีอยู่แค่นั้นจริงๆซึ่งอันเนี้ยก็ต้องมองย้อนกลับไปถึงว่าเอ้ย หลักสูตรในการพัฒนาบุคคลของประเทศไทยของมหาวิทยาลัยต่างๆตั้งแต่ระดับประถมมัธยมขึ้นมาจนถึงอุดมศึกษาเนี่ยมันตอบโจทย์โลกที่มันหมุนไปแล้วหรือยัง
อืม อืมโอ้
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองไปดูตามคณะเรียนสมมติเราไปดูคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็ได้ของมหาลัยอะไรก็ได้ครับจะเห็นได้ว่าการแบ่งภาคการศึกษาเนี่ยจะยังเป็นแบบเดิมๆคือหมายถึงว่าโอเคเรามีวิศวะเครื่องกลวิศวะโยธา
ครับ อืม อืม
วิศวะไฟฟ้าหรืออะไรอย่างนี้ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันมาเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ว่า
ครับ
STEM เนี่ยอาชีพ STEM อย่างที่บอกคือมันเป็นอาชีพของวันพรุ่งนี้
อืม
ไอ้แขนงวิชาอาชีพที่มันต้องใช้เนี่ยมันไม่ได้ ไปตามแบบแผนว่าโอเคฉันจะต้องโยธาอย่างเดียวเท่านั้น แล้วมันจะได้สิ่งใหม่ออกมามันไม่ใช่มันต้องผสมโยธากับไฟฟ้า
อืม
ไฟฟ้ากับ
อืม
material material กับ programming โอ้โหมันต้องผสมผสานกันเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดใหม่เนี่ยมันคือมันมาจากความคิดสร้างสรรค์ของคนถูกไหมครับ
โอ้โฮ ครับ มันคือเอากรอบออกไปเลยนะพี่น็อต
ถูกต้อง คือมันคือการเอาเทคโนโลยีทุกอย่างในทุกแขนงเนี่ยมายำรวมกันเพราะฉะนั้น
อืม
ปัญหาอย่างหนึ่งที่ ยังไม่ตอบโจทย์ในฝั่งของผู้ประกอบการเนี่ยก็คือ ตัวทักษะของนักศึกษาจบใหม่เนี่ยนะครับ
อืม
เขาอาจจะมีความรู้หนึ่งอย่างซึ่งหนึ่งอย่างนั้นนะมันถูกออกแบบมาเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วว่าโอเคคุณต้องเรียนอย่างนี้นะคุณถึงจะจบมาเป็นวิศวกรรมไฟฟ้า
อืม ครับ
ไปคุมโรงงานไฟฟ้าได้สมมุตินะครับอันนี้ยกตัวอย่างแต่ในปัจจุบันนี้แล้วเฮ้ยมันต้องรู้นอกเหนือจากไฟฟ้าด้วย
อืม อืม
ถามว่าอาจจะมีบางที่ที่เริ่มจะปรับตัวว่าโอเคเรามีผสมผสานกันเป็นหลักสูตรใหม่คณะใหม่ที่ตอบโจทย์
เห็นด้วย
STEM แต่ว่าก็ยังมีหลายๆที่ที่อาจจะยังต้องเดินตามตรงนี้ให้ทัน
อืม อืมเท่ากับว่าตอนนี้ครับนักศึกษาจบใหม่ที่ได้ฟังพี่น็อตอยู่เนี่ยบางทีการเรียนเพียงแค่หลักสูตรเดียวอาจจะยังไม่เพียงพอต่อปัจจุบันและอนาคตได้เราอาจจะต้องหาอะไรมา apply ผสมผสานเพื่อให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างที่พี่น็อตบอกว่า STEM มันคืออาชีพของอนาคตเลยทีนี้ผมถามต่อเลยครับว่าอย่างที่พี่น็อตบอกว่ามันเป็นอาชีพของอนาคตแต่ถ้าเรามองกลับมาในประเทศไทยเนี่ยครับในอาชีพ
ใช่
STEM เนี่ยพี่น็อตคิดว่า มันเป็นสายงานหรืออาชีพไหนที่มันขาดแคลนแล้วมันส่งผลต่อการพัฒนาประเทศและเศรษฐกิจไทยของเราครับ
ก็อันนี้คิดว่ามุมมองของพี่น่าจะมาจากทางฝั่งสายงานของตัวเองเนาะคือสาย
อืม
IT สาย programming สาย AI ตรงนี้เนี่ย
อืม
ก็ บอกได้เลยว่าเมื่อกี้อย่างที่บอกไปแล้วหา พนักงาน ที่เก่งๆพร้อมทำงานได้เนี่ยหายาก
อืม
นะครับโดยเฉพาะสาย
อืม
IT ก็คือโปรแกรมเมอร์นะครับ System Admin Data Scientist เนี่ยหาเก่งๆยาก
Programmer ครับ อืม
ถามว่าในปัจจุบันนี้คำว่า
อืม
Data Science เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน buzzword ที่เราได้ยินกันบ่อย เด็กๆน้องๆที่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จำนวนมากที่ให้ความสนใจซึ่งเป็นเรื่องที่ดีว่าเอ้ยอยากจบมาอยากจะทำงานสาย
อืม
Data Science นะครับสายโปรแกรมเมอร์อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแต่
อืม
ว่า พี่คิดว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเวลา น้องๆจบออกมาแล้วเนี่ยมันยังมี skill ที่มันยังมี gap อยู่ ระหว่าง
อ๋อ
สิ่งที่เรียนมากับสิ่งที่มันต้องนำมาใช้จริง นะครับอันเนี้ยพี่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทุกๆสถาบันไม่ใช่ว่าเอ้ยเราสถาบันนี้โอเคสถาบันไม่โอเคพี่เจอ
อืม
บุคลากรหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็น gap ตรงนี้เนี่ยจากทั้งหมดเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพอนักศึกษาพนักงานที่เราเข้ามาซึ่งเราก็ทดสอบแล้วก็เห็นว่าเขามีพื้นฐานการทำงานที่ใช้ได้แต่มันก็ยังมีจุดที่เราต้อง
อืม อืม
train เขาเพิ่มเพื่อให้เขาสามารถที่จะ
อืม
innovate ในสาย STEM ได้อย่างแท้จริงครับ
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วอย่างงี้ครับพี่น็อตเราลองมาสมมุติกันเล่นๆดีกว่าถ้าเกิดว่า พี่น็อตสามารถแก้ไขได้ในเรื่องของการศึกษาแผนการเรียนการสอนเนี่ยพี่น็อตอยากเข้าไปปรับแก้ตรงไหนเพื่อทำให้อาชีพสายงาน STEM ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไป train นักศึกษารุ่นใหม่ๆอย่างที่พี่น็อตบอกว่ามันเป็นปัญหาอยู่ครับเราจะแก้ตรงไหนดีครับ
อ่าเข้าใจครับ ผมว่าโอ้โฮอันนี้เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะเนี่ยแบบนโยบายเปลี่ยนแปลงมากแต่ถ้าเกิดว่าทำได้จริงๆเนี่ย
อืม ครับ
ต้องถอยกลับมา มองก่อนว่า STEM เนี่ย พี่บอกคือมันเป็นการยำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้าด้วยกันถูกไหมคืออาชีพ STEM เนี่ยบางทีวันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้เนี่ยเฮ้ยมีอาชีพใหม่โผล่ขึ้นมาที่เราไม่รู้เลยว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นแขนงอาชีพที่ใช้ความการคิดวิเคราะห์
อืม โอ้โฮ
เยอะมาก ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาที่มี
ครับ
เคยคนเคยเจอมาก่อนมันคือปัญหาใหม่มันคืออาชีพที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้น
อืม
วิธีการคิดเนี่ยเราจะไปจำมาตอบไม่ได้แล้ว
อา
ถูกไหมเราต้
มันจะเป็น pattern ไม่ได้แล้วเออ
อง ถูกคือ pattern มันมีจากความรู้ที่เรามีแต่เราต้องเอามา adapt apply
อืม
แล้วก็เอาไปแก้ปัญหาที่เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่จะพูดกับน้องๆทุกคนในบริษัทว่าเฮ้ยปัญหาเนี่ยมันมีไว้แก้ไม่ต้องกลัวอยู่ในสายงานนี้เจอปัญหาทุกวันเรา
อืม
ปัญหาเหล่านี้มันคือโอกาสให้เราได้ innovate แล้วก็คิดสิ่งใหม่ เพราะฉะนั้น
อืม
ความทักษะการ คิดวิเคราะห์แก้ปัญหาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าไปทำได้พี่จะกลับไปแก้ระบบการศึกษาตรงนี้ว่าเฮ้ยหนึ่งคือมันจะต้องไม่ไปเน้นเราได้ยินมานานแล้วแหละว่าเฮ้ยอย่าไปท่องจำอย่าไปท่องจำแต่อันนี้มันคือเรื่องจริงมากๆว่าเราต้องปลูกฝังวิธีการคิดแก้ปัญหาวิธีการวิเคราะห์ปัญหา
อืม อืม
ให้ได้เพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกปัญหาที่เราจะเจอมันไม่ได้อยู่ในห้องเรียนวันพรุ่งนี้เนี่ยปัญหามันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทักษะการคิดตรงนี้เนี่ยไปแก้ปัญหาที่เรายังไม่เคยเห็นให้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไล่มาตั้งแต่
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งแต่อาจจะมัธยมประถมอะไรก็แล้วแต่
อาจจะประถมไปเลยเนาะอาจจะแบบตั้งแต่อนุบาลเลยด้วยซ้ำเนาะครับ
ใช่ ก็ถ้าทำได้อะนะครับแต่ว่าก็ต้องค่อยๆแก้กันไปแล้วส่วนที่2ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ซึ่งอันนี้พี่ก็ได้ไปคุยกับเพื่อนๆที่อยู่ในสาย
ครับ ใช่
STEM ที่ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะหมายถึงว่าเขาทำในสายอาจจะเป็นสายพลังงานสายนู่นสายนี่อีกสิ่งแวดล้อม
อืม
เขาก็พูดตรงกันว่าทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะต้องร่วมมือกับภาคเอกชน
ครับ อืม
เพื่อลดไอ้ skill gap ที่พี่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
อืม
เนาะว่าเฮ้ยเพราะว่าทาง อย่างทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ออกแบบหลักสูตรมาอย่างดีแต่ว่าแน่นอนว่าส่วนหนึ่งคือออกแบบมานานแล้ว
อืม ใช่
ถูกไหมครับอาจจะ10 ปี20ปีมันเปลี่ยนยากอันนี้เราก็เข้าใจ
ครับ อืม คือแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยแบบโลกมันเปลี่ยนแบบแทบจะวันต่อวันนาทีต่อนาทีเลยอะ
ถูกต้องถูกต้องซึ่งเราเข้าใจแหละว่าโอเค มหาวิทยาลัยเขาก็มีการมีระบบระเบียบของเขาถูกไหมแต่ว่ามันต้องมีการร่วมมือกันกับภาคเอกชนเพื่อเฮ้ยลองเอาโจทย์ภาคเอกชนมาลองดูซิว่าเราจะปรับเพิ่มวิชาใหม่หรือปรับหลักสูตร
ครับ อืม
อะไรบางอย่างให้นักศึกษาเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานจริงๆมากขึ้นแล้วก็เรื่องของการให้นักศึกษาออกมาฝึกงานในบริษัทที่ได้ทำงานจริงๆ นะครับได้โปรเจกต์จริงๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเรื่องของการเอาโจทย์
อืม
จากทางภาคเอกชนเนี่ยไปอาจจะไปเป็นหัวข้อ thesis หัวข้อวิจัย
อืม
สำหรับ นักเรียนในระดับชั้นปี4อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พี่คิดว่าช่วย ที่จะลด
อืม
ช่องว่างตรงนี้ได้
ครับ
ครับอืม
สมมุติต่อเลยครับพี่น็อตถ้าเกิดว่าเราได้ปรับเปลี่ยนแผนการเรียนการสอนฝึกเด็กให้มีวิธีคิดวิเคราะห์แล้วโดยที่ไม่ต้องท่องจำแล้วมันเกิด อาชีพ STEM หรือว่าเด็กไทยเนี่ยมีความสามารถในอาชีพ STEM มากขึ้นแล้วกลายเป็นบุคลากรที่ออกมาพัฒนาประเทศเนี่ยพี่น็อตมองว่าถ้าเกิดเรามีบุคลากรที่มีคุณภาพต่างๆเหล่านี้ประเทศมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ก็แน่นอนคือ STEM เนี่ยมันเป็นเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยโลกมันเป็นโลกที่ค่อนข้างจะเปิดมากๆด้วยเทคโนโลยีต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีพื้นฐานของ STEM การศึกษา STEM ที่เข้มแข็งเนี่ย เราสามารถสู้กับต่างประเทศได้นะครับคือทุกวันนี้เนี่ยเราอาจจะมองว่าเฮ้ยโอเค
อืม
product ต่างๆที่ออกมาเราใช้เราขายกันอยู่ภายในประเทศแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะ โลกที่มันเปิดอยู่ในทุกวันนี้ครับมันสามารถที่จะนำเอาเทคโนโลยีต่างๆที่เราคิดค้นที่คนไทยเป็นคนคิดค้นเนี่ยออกไปสู้ออกไปขายกับต่างชาติได้นะครับแล้วยิ่งถ้าเกิดเราสามารถผสมผสานเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมา
อืม อืม
เพิ่ม จุดแข็งที่เรามีอยู่แล้วอย่างในเรื่องที่พูดไปก่อนในเรื่องของการเกษตรการผลิตการท่องเที่ยว
อืม ครับ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้ความคิดสร้างสรรค์เอาไปพัฒนาให้มันมีความ
พัฒนาได้หมดเลยนะ อืม
เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นใช้ง่ายขึ้นอาจจะมีต้นทุนที่ต่ำลง
อืม
นะครับต่างๆเหล่านี้พี่มองว่า
อืม
ถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีเข้าไปพัฒนาจุดแข็งของเราอยู่แล้วเนี่ย
อืม
เราได้เปรียบนะ
ใช่
แล้วเราสามารถที่จะไปสู้กับคนอื่นทั่วโลกได้เพราะว่าอย่างที่บอกคือโลกมันเปิดแล้ว
โลก อืม อืม อืมแล้วมันก็จะไม่เกิดปัญหาสมองไหลที่ไม่ว่าคนเก่งในไทยแค่ไหนก็ตามเนี่ยอยากจะมีเงินเดือนสูงๆทำงานดีๆเนี่ยกลายเป็นว่าต้องหนีออกไปทำงานต่างประเทศกันเสียส่วนใหญ่หรือแม้กระทั่งไปอยู่บริษัทของชาวต่างชาติซึ่งเราก็จะเห็นเต็มไปหมดเลยเนาะพี่น็อตเนาะว่าตอนนี้มีแพลตฟอร์มของต่างประเทศเนี่ยเข้ามาให้บริการคนไทยจนคนไทยคุ้นชินจนคิดว่านั่นเป็นบริษัทของประเทศไทยด้วยซ้ำแต่จริงๆแล้วมันคือการให้บริการของต่างประเทศเสียหมดเลย
อืม ใช่ ใช่ครับแต่ของอันนี้ต้องใช้เวลาคือการผมพี่มองว่าส่วนหนึ่งคือการที่มี บริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุน นะครับเปิดบริษัทเปิดสาขาในประเทศไทยตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นข้อดีคือมันช่วยทำให้ตลาดของ
อืม
STEM ตลาด IT
มันโตขึ้นอืม
ต่างๆนี้มันโตขึ้นซึ่งมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะเพิ่ม เหมือนกับเป็นแรงผลักดันให้ทางภาคอุดมศึกษาเนี่ยผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพออกมาเรื่อยๆ
อื
นะครับอันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นยังไงเราเริ่มจากศูนย์ยังไงแล้วก็เราต้องการความช่วยเหลือจากคนอื่น
ม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้มันโอเคอยู่แต่แน่นอนในอนาคตเราก็หวังจะเห็น
อืม
บริษัทสัญชาติไทยเนาะที่คิด ซึ่งตอนนี้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากการสนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือกันทำให้มันมีเริ่มจะมีข่าวออกมาให้เราได้ยินเรื่อยๆถึงบริษัทที่ประสบความสำเร็จบริษัทที่เติบโตยิ่งใหญ่หรือแม้แต่บริษัทที่ เก่าๆที่สมัยก่อนเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับ IT เขาก็ผันมาเปิด เป็น section ที่เกี่ยวกับ IT ทำ
อืม
IT โดยเฉพาะนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะ ช่วยกันขยายตลาดตรงนี้ให้มากขึ้นซึ่งมันต้องใช้เวลาแน่นอนที่
อืม
กว่าที่เราจะสามารถบอกว่าโอเคเฮ้ยเราทำงานที่ประเทศไทยก็ได้ค่าตอบแทนที่ ใกล้เคียงกับ
อืม
ต่างประเทศนะครับซึ่งในทุกวันนี้ก็คงมีอยู่บ้างแต่อาจจะยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้น
อืม
ต้องใช้เวลาครับอันนี้
ใช่ครับหวังว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีตลาดรองรับนักศึกษาจบใหม่แล้วก็คนไทยที่มีความสามารถจะได้ไม่เกิดปัญหาแบบการไปทำงานต่างประเทศอีกเนาะพี่น็อตเนาะสุดท้ายแล้วครับพี่น็อตถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยมีน้องๆนักศึกษาหรือว่าคนทำงานที่รู้สึกว่าสนใจในอาชีพ STEM เนี่ยเขาอยากจะลองไปทำงานสายนี้ดูบ้างเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็เหมือนทำตัวเองให้พร้อมกับโอกาสของอาชีพเหล่านี้ครับทำยังไงดีครับ
ครับก็ มีทั้ง เดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวคนนี้ผมพูดใหม่แล้วกัน
ได้เลยครับ
ก็สำหรับคนที่ ครับสำหรับคนที่สนใจที่อยากจะมาทำงานในสาย STEM นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาจจะบอกว่าเอ้ยตอนแรกฉันเรียนไม่ได้ตรงสาย 100% แต่อยากเบนเข็มมาเนี่ยข่าวดีก็คือทุกวันนี้เนี่ยมันมีคนที่
อืม
ข้ามสายงานเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะว่า บนอินเทอร์เน็ตมันมีทรัพยากรให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาด้วยตัวเองที่บ้าน
อา
ถูกไหมอันนี้คือข้อดี
ใช่ครับ อืม
คือเราอยากจะเรียนอะไรเราเปิดหาอินเทอร์เน็ตเราเรียนได้ สิ่งที่ เป็นอุปสรรคอย่างเดียวก็คือความตั้งใจของเราเอง
อืม อืมใช่ครับอืม
เท่านั้น นะครับเพราะ อย่างในบริษัทของพี่เนี่ยมีพนักงานหลายคนที่เราเปิดให้โอกาสเขาไม่ได้จบมาทางสายคอมพิวเตอร์โดยตรง
อืม
แต่สามารถเข้ามาทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ได้เป็น Data Scientist ได้เพราะเขาได้แสดงให้เราเห็นว่าเฮ้ยเขามีพื้นฐานการทำงานได้จริงเขาศึกษาเองเขาขวนขวายเขาสนใจ ตรงนี้สามารถทำได้นะครับส่วนในแง่ของว่าเอ้ยเราควรจะโฟกัสไปที่จุดไหนเนี่ยพี่ก็จะขอย้อนกลับไปที่สิ่งที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือ STEM เนี่ยมันเป็นสายงานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ ระดับสูงมากนะครับยิ่งเราอยากจะไปลึกยิ่งอยากจะเติบโตในสายงานนี้เราต้องวิเคราะห์ปัญหาใหม่ๆให้เป็นผสมผสานความรู้ที่เราเคยมีอยู่เอามาแก้ปัญหาใหม่ๆโจทย์ใหม่ๆแล้วก็เราต้องไม่กลัวปัญหานะครับปัญหาเนี่ยคือเป็นโอกาสที่เราจะ
อืม อืม
innovate ถูกไหมเพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกคนที่หรือใครก็ตามนะที่สนใจอยากจะทำงานสาย
ใช่ครับ อืม
STEM เนี่ยอยากจะให้โฟกัสไปที่การฝึกทักษะตัวเองให้รู้จักแก้ปัญหา นะครับอาจจะเริ่มจากปัญหา ง่ายๆก่อนปัญหาที่มันมีรูปร่างรูปแบบชัดเจนมีโจทย์ programming มาแล้วแก้ปัญหาเขียนโจทย์ให้ได้ ก้าวใหญ่ขึ้นไปก็คือแก้ปัญหาที่มันมีความซับซ้อนกำกวมไม่รู้เลยว่าจุดประสงค์คืออะไรเราต้องมาเริ่มต้นตั้งแต่ออกแบบว่าเราต้องการจะแก้ปัญหานี้อย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็น skill ที่สำคัญที่คิดว่า ถ้าเกิดมีเนี่ยเราจะไปสมัครงานใน
อืม
STEM เนี่ยแขนงไหน ก็มีแต่คนอยากจะรับเรา
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนที่สนใจในด้านนี้เนี่ยอย่างที่พี่น็อตได้แนะนำไปว่าจะต้องมีความคิดวิเคราะห์นะครับแล้วก็ไม่ทำอะไรที่เป็น pattern พร้อมปรับตัวเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเสมอนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายงานที่วันนี้
ถูกต้อง
Deep Drive Talk นะครับได้นำมาเล่าให้ฟังกันว่า STEM เนี่ยมันคืออะไรบ้างแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงประเทศได้ยังไงบ้างอย่างที่พี่น็อตบอกเลยว่าการที่มีอาชีพ STEM ต่างๆเหล่านี้เข้ามาแพร่หลายมากขึ้นจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ยังไงนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับดรธรรมนิตพิพัฒน์ศรีสวัสดิ์หรือพี่น็อตมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นี่ครับเป็น ผู้ก่อตั้ง Looloo Technology นะครับในครั้งหน้านะครับ Deep Dive Talk และผมโจอี้จะนำเรื่องราว Deep Technology เรื่องอะไรมาพูดติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับทาง Facebook Fanpage Techsauce วันนี้เราสองคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ